สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้มาชมความน่ารักของพี่ขนเงินกับน้องดัมมี่นะคะ นี่ ถ่ายกันทักช็อต พี่ขนเงินกับน้องดัมมี่เอาจะนอนแล้วยังจะหยอกกันอีก น้องมี่ เอาพี่เงิน น้องมี่คะ ทำไมไม่นอน น้องมี่กับพี่เงิน น้องมี่ทำอะไรอ่ะน้องมี่ น้องมี่ทำอะไรคะ น้องมี่ น้องมี่หันมาหน่อยเร็ว น้องมี่ หันดูพี่เงินนะ พี่เงินทำอะไรคะ แอบมอง อ่ะน้องมี่อ่ะ น้องมี่กับพี่เงินค่ะ เนี่ยพี่เงินไปแล้ว พี่เงินไปไหนน้องมี่ ฮะ ดูพี่เงินทำอะไรพี่เงินทำอะไรพี่เงินอยากออกจากห้อง พี่เงินจะออกจากห้อง พี่เงินไม่ง่วงนอนเหรอพี่เงินอยากออกจากห้องอ่ะ พี่เงิน มานอนกับน้องมี่เร็ว มาเร็วเร็ว ลุกขึ้นครับ พี่เงินครับ พี่เงิน พี่เงินครับ ไม่ยอมลุก รู้ด้วยว่าจะต้องออกประตูตรงนี้ ทำอะไรกัน พี่น้องทำอะไรกันครับพี่เงินครับ น้องมี่ พี่เงินทำอะไรล่ะน้องมี่ พี่เงิน มานอนดีๆเร็ว มาดูเร็ว ขึ้นมานอนเร็วเสียงพ่อมาแล้วเดี๋ยวพ่อเปิดประตูชนเอานะ รอแต่พ่อนั่นแหละ มาเร็วขึ้นมานอนกับแม่มา ไม่มีใครอยากนอนด้วยเลยกับแม่น่ะ นี่จะต้องรอพ่อกันขนาดนี้เลยเหรอ พ่อไม่เข้าห้องลูกไม่นอน นั่นนั่น
เอ๊ะ
เห็นไหมโดนเปิดประตูชนนะ ลุกขึ้นเร็วพี่เงินลุกขึ้นก่อน ลุก
เอาพ่อจะเข้าแล้วเออ
ลุก
ไปเลย ไปเร็ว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 